อ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำใบประเมินในวิชาศิลปะดนตรีนาฏศิลป์นะคะ ซึ่งเป็นวิชาวงเล็บว่าดนตรีนะลูกหนูหาใบที่เป็นวงเล็บดนตรีนาฏศิลป์นะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อย ใครยังไม่เขียนเขียนด้วยนะคะ เขียนเลยนะคะ อ่าพร้อมหรือยังเดี๋ยวคุณครูจะอ่านทีละข้อนะคะ ให้ฟัง ใครยังไม่เขียนชื่อ โอเคในเมื่อพร้อมแล้วเราจะไปกันที่คำสั่งนะคะ ให้ทำเครื่องหมายกากบาททับอักษรหน้าข้อที่ถูกต้องที่สุด มี ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนนนะคะ ข้อที่หนึ่ง เพลงเราสู้เป็นเพลงประเภทใด กอไก่ เพลงไทย ขอไข่ เพลงปลุกใจ คอควาย เพลงสอนใจ เพลงเพลงเราสู้ร้องยังไงคะ เนื้อร้องร้องยังไง
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า
ดีมากเลยเหนือ
จะได้มีพระสุธาอาศัย
โอเคพอแล้ว
อนาคตจะต้องมีประเทศไทยนี่ผมเพลงนี้ผมเคยฟัง
อ่า โอเค มันเป็นเพลงแบบไหน เพลงไทย เพลงปลุกใจ หรือเพลงสอนใจ เดี๋ยวส่งเหนือไปเดอะสตาร์ไอดอลแล้วนะ
ตอนครูชัดมีเพลงให้ร้องครูชัดต้องเลือกเหนือคนในคนใดคนหนึ่งด้วย
โอเค ข้อก็ก็ข้อหนึ่งกาเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วยังเอ่ย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ต่อไปเป็นข้อสองนะคะ ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย <laughs> จากประโยคเพลงนี้คำว่าพระสุธา หมายถึงอะไร กอไก่ บ้านเมือง ขอไข่ ห้องพัก คอควาย แผ่นดิน คำว่าพระสุธาในเนื้อร้อง ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย คำว่าพระสุธานะคะ มีความหมายถึงอะไร กอไก่บ้านเมือง ขอไข่ห้องพัก คอควายแผ่นดิน ต่อไปนะคะ ใครไม่ทันให้บอกนะคะว่ายังกาไม่เสร็จนะ
คุณครูขวัญผมมองไปที่ข้อเจ็ดทำไมตรงข้อขอไข่อ่านว่าวิ่งตัดหน้ารถยนต์ที่กำลังเล่นนะครับ
อ๋อสระเอหายไปตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อสระเอหายตัวหนึ่งค่ะ
ต้องเป็นสระแอค่ะ
ต้อง แล่น
อ่าแล่นถูกต้อง อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม เพลงเราสู้มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องใด กอไก่ การให้ชาวไทยรู้จักรักและปกป้องบ้านเมือง ขอไข่ การให้ชาวไทยยอมสละชีวิตดีกว่าต่อสู้ คอควาย การให้ชาวไทยรักษาสิ่งแวดล้อม เอาใหม่นะคะ ข้อที่สามนะคะ เพลงเราสู้มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องใด กอไก่ การให้ชาวไทยรู้จักรักและปกป้องบ้านเมือง ขอไข่ การให้ชาวไทยยอมสละชีวิตดีกว่าต่อสู้ คอควาย การให้ชาวไทยรักษาสิ่งแวดล้อม อ่ะกาเลยนะคะ
คุณครูขวัญข้อแปดข้อแปดก็ผิด ขอควายผู้ผู้ใหญ่ควรจูงเด็กถนน
อ่ะต่อไปนะคะ ข้อที่สี่นะ ข้อที่สี่ ข้อที่สามกาเสร็จยัง
ครับ
เสร็จแล้วนะ ต่อไปจะไปข้อที่สี่นะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อใดเป็นเพลงที่ให้คติสอนใจ ก็คือมีข้อคิดนั่นเองนะคะ คติสอนใจ ข้อกอไก่ เพลงช้าง ขอไข่ เพลงกอไผ่ คอควาย เพลงข้ามถนน เพลงช้างร้องยังไงคะเหนือ เพลงช้าง
เพลงช้างทำให้เราให้เราสนุกสนาน ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อ้าว อ๋อ อ๋อ แล้วเพลงกอไผ่ร้องยังไงกอไผ่
ผมไม่เคยฟัง
<laughs>
เหมือนกันนะ
แล้วเพลงข้ามถนนน่ะ
เพลง ผลผลเพลงเราสู้ผมเคยฟัง
อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้า ในข้อใดมีเนื้อหาเกี่ยวกับการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ร่างกายจะได้แข็งแรง กอไก่เพลงตื่นแต่เช้า ขอไข่เพลงออกกำลัง คอควายเพลงเราสู้ อ่า ข้อที่ห้ากาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่หก ข้อที่หกนะคะ เพลงที่ใช้สอนใจ ควรมีลักษณะอย่างไร เพลงที่ใช้สอนใจควรมีลักษณะอย่างไร กอไก่สนุกสนานให้ข้อคิด ขอไข่หวยหวนโศกเศร้า คอควายนุ่มนวลอ่อนหวาน เพลงที่ใช้สอนใจควรมีลักษณะอย่างไร กอไก่สนุกสนานให้ข้อคิด ขอไข่หวยหวนโศกเศร้า คอควายนุ่มนวลอ่อนหวาน
คุณครูคะ
ค่ะ
ม่วนหัวโศกเศร้าก็เหมือนเพลงงานศพใช่ไหมคะ
อ่า ก็ใช่เพลงก็จะทำให้เราเสียน้ำตาร้องไห้ได้ <laughs> โศกเศร้า นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด
อย่างเช่นเพลงอังกฤษใช่ไหมครับ เพลงอังกฤษที่เศร้าๆ
ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ เมื่อฟังเพลงข้ามถนนแล้วไม่ควรทำสิ่งใด กอไก่ มองซ้ายและขวาก่อนข้ามถนน ขอไข่ วิ่งตัดหน้ารถยนต์ที่กำลังแล่น กำลังแล่นนะคะ ก็คือสระแอนะคะ คอควาย รอจนกว่ารถจะวางบน จะว่างบนถนนแล้วค่อยข้าม ว่างก็จะมีไม้เอกนะคะ อันนี้ก็ไม่มี รอจนกว่ารถจะว่างบนถนนแล้วค่อยข้าม เขาบอกว่าข้อนี้ก็ถามว่าไม่ควร ไม่ควรทำสิ่งใด ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ ต่อไปข้อที่แปด เพลงข้ามถนนให้ข้อคิดอย่างไร กอไก่ควรจูงคนชราข้ามถนน ขอไข่อย่าประมาทในการข้ามถนน คอควายผู้ใหญ่ควรจูงเด็กข้ามถนน อันนี้น่าจะมีคำว่าข้ามนะคะ เพราะน่าจะเขียนตกไปนะคะ ไม่ใช่ว่าจูงเด็กถนนนะลูก อ่ะ อ่าน อ่านใหม่อีกรอบนะคะ เพลงข้ามถนนให้ข้อคิดอย่างไร กอไก่ควรจูงคนชราข้ามถนน ขอไข่อย่าประมาทในการข้ามถนน คอควายผู้ใหญ่ควรจูงเด็กข้ามถนน ต่อไปนะคะ ข้อที่เก้า เพลงเมืองไทย สอดแทรกคุณธรรมใด กอไก่ความกล้าหาญ ขอไข่ความประหยัด คอควายความขยันหมั่นเพียร เพลงเมืองไทยสอดแทรกคุณธรรมใด กอไก่ความกล้าหาญ ขอไข่ความประหยัด คอควายความขยันหมั่นเพียร อ่า น้องนับดาวไม่ได้ยินเสียงคุณครูเหรอคะ
ผมไม่ทัน
ทุกคนได้ยินเสียงคุณครูไหมคะ
ทุกคนได้ยินเสียงครูไหมคะได้ยินได้ยิน
อ๋อ
ผมทำไปถึงข้อสิบเก้าแล้วแต่
โอเค นับดาวน่าจะมีปัญหาที่เครื่องของหนูนะลูก
ทำไมมันเป็นคำว่า เพื่อนนะครับ
เพราะว่า ถ้าหนูไม่ได้ยิน
ใส่หูฟังหรือเปล่า
เอ่อ นับดาวลองใส่หูฟังสิเผื่อจะได้ยินชัดขึ้นนะคะ หรือ หรือไม่ก็ต้องดูที่ระบบลำโพงอะค่ะ ว่าเปิดหรือยังหรือยังไงนะคะ เพราะเพื่อนๆได้ยินเสียงคุณครูนะคะ
หนูเคยเปิดแล้วมันหนูเปิดไม่ได้อีกเลย คุณครูคะหนูร้องเพลงเรารักเมืองไทยได้แค่นิดนึงเองค่ะ
ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อนะ ข้อที่สิบนะคะ ข้อที่สิบ การร้องเพลงปลุกใจควรแสดงท่าทางอย่างไร นับดาวลองออกแล้วเข้าใหม่สิลูกเผื่อจะดีขึ้นนะคะ ข้อสิบ การร้องเพลงปลุกใจควรแสดงท่าทางอย่างไร กอไก่เข้มแข็งฮึกเหิม ขอไข่ก้าวร้าวดุดัน คอควายแข็งแรงจริงจัง การร้องเพลงปลุกใจควรแสดงท่าทางอย่างไร กอไก่เข้มแข็งฮึกเหิม ขอไข่ก้าวร้าวดุดัน คอควายแข็งแรงจริงจัง ต่อไปนะคะ ไปที่หน้าที่สองนะคะ ข้อสิบเอ็ด ข้อใดเป็นการนำเพลงมาใช้ประโยชน์ได้เหมาะสม กอไก่เปิดเพลงเสียงดังให้บ้านคนอื่นได้ยิน ขอไข่เปิดเพลงฟังในห้องสมุด คอควายเปิดเพลงฟังขณะกวาดบ้าน ข้อไหนที่นำมาใช้ประโยชน์ได้เหมาะสมนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสิบสอง ใครไม่ทันให้บอกนะคะ ข้อสิบสอง กองชาตรี เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคไหน กอไก่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอไข่ ภาคกลาง คอควาย ภาคใต้ ต่อไปนะคะ ข้อสิบสาม เพลงพื้นเมืองข้อใด ร้องเพื่อเกี้ยวพาราสีกัน รู้จักเกี้ยวพาราสีไหม คืออะไร เกี้ยวพาราสี
ไม่รู้จัก
<laughs> เกี้ยวพาราสีก็คือหมายถึงว่าร้องเพลงเหมือนจีบกันอะไรประมาณนี้นะคะ ร้องเพลงเกี้ยวกันอย่างเงี้ย ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ กอไก่เพลงซอ ขอไข่เพลงเกี่ยวข้าว คอควายเพลงลำตัด
เพลงลำตัดคืออะไรเหรอครับ
ต่อไปนะคะ ข้อสิบสี่ เสียงซึงมีลักษณะเด่นอย่างไร เสียงซึง รู้จักซึงไหม เสียงซึง ซึงเขาก็จะเอาคล้ายๆเหมือนเป็น เหมือน เหมือนเป็นเครื่องดนตรีไทยทางเหนือนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นกีตาร์ ไว้ให้เราดีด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 นะคะ อ่า เสียงซึงนะคะ มีลักษณะเด่นอย่างไร กอไก่ทุ้ม ขอไข่แหลมสูง คอควายดังกังวาน ต่อไปนะคะ ข้อสิบห้า แคนโปงลาง เป็นเครื่องดนตรีภาคใด กอไก่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอไข่ภาคกลาง คอควายภาคใต้ รู้จักแคนกับโปงลางไหมคะ เคยเห็นไหม
รู้จักค่ะ
อ่า
ครับผมรู้จัก ก็เคยเห็นค่ะ
ต่อไปนะคะ ข้อสิบหก ข้อใดคือลักษณะของดนตรีพื้นเมือง กอไก่สร้างขึ้นตามวิถีชีวิตในท้องถิ่น ขอไข่ปฏิภาณไหวพริบ คอควายมีเสียงทุ้มนุ่มนวล อ่า เพลงพื้นเมืองนะคะ หมายถึงมีลักษณะ มีลักษณะของดนตรีเป็นยังไงนะคะ เป็นลักษณะยังไง ต่อไปนะคะ ข้อสิบเจ็ด โหวด เป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคใด กอไก่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอไข่ ภาคเหนือ คอควาย ภาคกลาง
เสร็จแล้วครับ
โหวตรู้จักโหวตไหมลูกที่เขาเอามาเป่าอย่างเงี้ยฟุบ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 อย่างเงี้ย อ่าเขาเรียกว่าโหวต
คุณครูขวัญ ผมทำเสร็จแล้ว
อ่าใครเสร็จแล้วเดี๋ยวรอก่อนนะเพราะคุณครูยังเพิ่งอ่านถึงแค่ข้อสิบ สิบเจ็ดอยู่เลยนะคะ คนที่เสร็จแล้วก็ทบทวนดูตามไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะข้อสิบแปด ข้อใดเป็นเพลงพื้นบ้านภาคเหนือทั้งหมด เป็นเพลงพื้นบ้านภาคเหนือทั้งหมด กอไก่ เพลงจ๋อย เพลงจ๋อยหรือเพลงจ่อย จอยจ่อยจ้อยจอยเพลงจ้อยเหรอ เพลงจ้อยอ่า
เพลงต้อยครับเพลงต้อย
อ่าเพลงจ้อยนะคะเพลงหมอลำนะคะข้อกอไก่นะคะเพลงจ้อยเพลงหมอลำขอไข่เพลงซอเพลงลำตัด คอควายเพลงซอเพลงจ้อย อ่าข้อไหนเป็นเพลงภาคเหนือทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะข้อสิบเก้า ข้อสิบเก้าเพลงดนตรีพื้นเมืองชนิดใดที่เสียงดังให้ความรู้สึกฮึกเหิม กอไก่ ระนาดโปงลาง ขอไข่ สะล้อซึง คอควายโทนแคน ต่อไปนะคะข้อยี่สิบ ข้อใดสรุปเกี่ยวกับเพลงร้องเรือ ได้ถูกต้อง กอไก่เป็นเพลงพื้นเมืองภาคใต้ใช้ร้องกล่อมเด็ก ขอไข่ร้องเพื่อความสนุกสนานของคนในท้องถิ่นภาคใต้ คอควายเป็นการร้องโต้ตอบกันระหว่างชายหญิงที่มีเชื้อสายมาลายู ข้อใดสรุปเกี่ยวกับเพลงร้องเรือได้ถูกต้องกอไก่เป็นเพลงพื้นเมืองภาคใต้ใช้ร้องกล่อมเด็ก ขอไข่ร้องเพื่อความสนุกสนานของคนในท้องถิ่นภาคใต้ คอควายเป็นการร้องโต้ตอบกันระหว่างชายหญิงที่มีเชื้อสายมาลายู อ่าโอเคนะคะ ข้อกากบาทยี่สิบข้อมีใครยังกาไม่เสร็จบ้าง กาไม่ทัน ไม่มีนะคะ ถ้ามีให้เปิดไมค์บอกนะคะ ไปที่หน้าที่สามนะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ เพลงพื้นเมืองกับภูมิภาคให้ถูกต้อง ก็คือเพลงนี้อยู่ในภาคไหนเท่านั้นเองนะคะ ก็ให้โยงเส้นนะคะ เตรียมไม้บรรทัดไว้ด้วยนะคะ อ่ะ ทางซ้ายมือจะเป็นชื่อเพลงนะคะ ส่วนทางขวามือจะเป็นภาพ ข้อที่หนึ่งก็คือเพลงเกี่ยวข้าว ข้อที่สองเพลงบอก ข้อที่สามเพลงโคราช ข้อที่สี่เพลงซอ อ่า ทีนี้นักเรียนก็ต้องมาโยงว่าแต่ละเพลงเนี่ยอยู่ภาคไหนนะคะ อ่า มาดูที่ภาคนะคะ ก็จะมีภาคกลาง ข้อความแรกนะคะ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อ่า ทีนี้นักเรียนก็ไล่ ไล่โยงทีละข้อก่อน อ่า เริ่มตั้งแต่เพลงเกี่ยวข้าวก่อนนะคะ ว่าเพลงเกี่ยวข้าวเนี่ย เป็นเพลงอยู่ในภาคไหนนะคะ ก็ให้โยงไปที่ภาคนั้นนะคะ
คุณครูคะ
ค่ะ ว่าไงคะ
ข้อที่สิบเก้ามันเป็นเครื่องดนตรีอะค่ะ
ข้อไหนนะคะ
ข้อที่สิบเก้ามันเขียนว่าเครื่องดนตรีอะค่ะ
ค่ะ ที่จริงต้องเป็นเครื่องนะคะ อาจจะเขียนผิดนะคะ เครื่องดนตรี เครื่อง อ่า เพลงเกี่ยวข้าวใครยังไม่โยงลูก โยงเสร็จหรือยัง
ผมทำเสร็จตั้งนานแล้วครับ
อ่า คนอื่น คนอื่นค่ะ คนอื่นโยงเสร็จยัง
โอ้โห เป็นหมดทุกอันแล้ว
โอเค เพลงบอกโยงยังคะ เพลงบอก โยงแล้วนะคะ เพลงโคราช มีใครยังไม่โยงเพลงโคราช เป็นเพลงภาคไหน อ่า แล้วก็เพลงซอนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เมื่อทุกคนโยงเสร็จแล้วเราจะไปกันที่ข้อสุดท้ายนะคะ คำสั่งสุดท้าย ให้ทำเครื่องหมาย จงทำเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่ถูกต้อง และเครื่องหมายผิด หน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคะ มีห้าข้อ ข้อไหนถูกให้ขีดถูก ข้อไหนผิดให้ใส่เครื่องหมายผิดหรือกากบาทนะคะ ข้อที่หนึ่ง เพลงเพลงจ๊อยเป็นเพลงที่ใช้บอกเหตุการณ์ข่าวสารต่างๆ ถูกหรือผิดก็ให้เขียนลงไป เพลงจ๊อยเป็นเพลงที่ใช้บอกเหตุการณ์ข่าวสารต่างๆ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง เพลงกันตรึม เป็นการร้องเพลงโต้ตอบกันโดยใช้ภาษาเขมร เพลงกันตรึม เป็นการร้องเพลงโต้ตอบกันโดยใช้ภาษาเขมร
ขออีกรอบครับหนูไม่ทันครับ
ข้อที่สองใช่ไหมคะ อ่ะ
ใช่ครับ
เพลงกันตรึมเป็นการร้องเพลงโต้ตอบกันโดยใช้ภาษาเขมร ถูกหรือผิดนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม เพลงหมอลำเป็นเพลงของกลุ่มวัฒนธรรมโคราช เพลงหมอลำเป็นเพลงของกลุ่มวัฒนธรรมโคราช ถูกหรือผิดนะคะ ข้อที่สี่ ทันไหมคะ ใครไม่ทันบอกนะ ข้อที่สี่ เพลงซอ เป็นเพลงที่ใช้ร้องในงานศพเท่านั้น เพลงซอ เป็นเพลงที่ใช้ร้องในงานศพเท่านั้น และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า เพลงนา เป็นเพลงร้องโต้ตอบกัน เล่นกันในยามเก็บเกี่ยวข้าว เพลงนา เป็นเพลงร้องโต้ตอบกัน เล่นกันในยามเก็บเกี่ยวข้าว โอเค มีใครยังไม่ทันไหมคะ หรือข้อไหนยังไม่เสร็จ
ผมเสร็จก่อนคุณครูครับ
ครับ อ่า เมื่อทุกคนเสร็จแล้วนะคะ
เมื่อคนครับ
มีใคร มีใครไม่เสร็จข้อไหนไหมคะ หรือทบทวนนะคะ
ดีกว่านะครับ ตอนนี้เหลือเวลาเยอะเลยครับ
ครับ อ่า ถ้าเมื่อทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเอาสไลด์ลงนะคะ
ครูครับผมเสร็จก่อนคุณครูครับ
อะไรนะคะ
ผมเสร็จก่อนคุณครูครับ
ครับ อ่า มีใครไม่เสร็จไหมคะ ออสตินทันไหมคะ ออสตินยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ออสตินเปิดไมค์ตอบหน่อยลูก ออสตินดนตรีทันไหมครับ เสร็จไหมครับ
ครับ
อ่า เสร็จนะคะ จะอ่าไลออนเสร็จไหมครับไลออน ไลออนครับไลออน
เสร็จแล้วครับ
ครับ มิ้นค่ะ มิ้นเสร็จไหมคะมิ้น
แล้วเสร็จกันสิ หนูเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ มีใครยังไม่เสร็จอีกไหม อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทบทวนแล้วก็รอสอบในวิชาต่อไปนะคะ